ตรงนี้แหละลุ้น โอ้สมบูรณ์ โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อี กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันนะครับ ในแบบที่มีชื่อว่า The Forge นะครับ นี่อุ้ยใครมาระเบิดอะไรวะ เอ้ยแล้วเข้ามาปุ๊บอัปเดตใหม่ไง มันมีแบบนี้ด้วยของรางวัลนะ โอ้โหใช้ได้เลยของฟรีนะครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาทำไมหน้ากูดำแล้ว เอา หน้าดำ หน้าดำเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ยืนตรงนี้ก่อน เฮ้ยยืนถ่ายรูปเอ้ยโอ้ยตัวดำอะไร เข้าเกมมาตัวดำเฉย เออเกมค้างไปเลยเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าจากหน้าดำเมื่อกี้กลายผมผมดำผมดำละจริงๆผมสีชมพูไอ้ห่าเป็นอะไรกันเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็จะไปทำภารกิจอ่าเรียกว่ามันจะชี้เราไปมันจะมันนำทางเราไปอยู่เฮ้ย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  นำทางขึ้นไปข้างบนโอเค ที่นะครับคือน้องชายผมเขาเข้ามาบอกผมว่าเอ้ยมีโค้ดเข้ามาเว้ยไปสุ่มกันได้นะอะไรอย่างงี้ได้โค้ดมาปุ๊บนี่ผมก็มาเลยนี่ได้โค้ดไอ้นี่มา spin ตัวฟรีนะครับเออแต่ผมก็ยังไม่ spin หรอกเอาไว้เดี๋ยวผมเวลสามสิบผมจะมา spin ให้ทุกคนได้ดูแน่นอนรอกันได้เลยดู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 มันดูมันมี angel แล้วมันได้ยี่สิบครั้งแต่ผมมาได้สิบห้าซึ่งผมว่าโค้ดน่าจะหมดไปแล้วนะครับก็ไม่ทันหรอกน้องแต่พี่ก็จะพยายามเอาลงไว้ให้ถ้าเกิดมันทันพี่ก็จะเอาไว้ให้เฮ้ยเมื่อกี้มันมีนี่ปะเออพี่เพิ่งรู้ว่ามันมีตรงนี้ด้วยนี่เดี๋ยวพี่พาไปดูนี่น้อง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 ดูน้องดูเนี่ยมันมีมันมีปืนใหญ่ว้าวเนี่ยแล้วทีนี้ผมก็จะเข้าไป ตีกับโครงกระดูกได้ละเฮ้ยผมลืมดูว่ามันเวลอะไรเว้ยถ้าตัวไหนที่เวลเยอะผมจะตีมันตายไหมเนี่ยผมได้คาตานะมาผมไปครับมาเฮ้ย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 โครงกระดูกว่ามันไล่ตีกูหมดแล้วโครงกระดูกกูนี่ไงโครงกระดูกไอ้สัสเฮ้ยเฮ้ยโครงกระดูกอะไรอะ เฮ้ยมีระเบิดด้วย เชี่ยอะไรวะโอ้อันตรายอันตรายโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเจอกูไอเวนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใส่ค้อนกลับมาก่อนโอ้ยค้อนมันอาจจะตีช้าไปหน่อยนึงแต่ว่าอ่อนข้อให้ใคร อุ้ย เฮียกูโดนจิ้มทีเดียวก็ตายแล้ว สัตว์ โอ้ ไอเวน กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับมึงเหรอ อือหือ เฮ้ย โอ้โหนี่เป็นไง ยอดเลยแอบมาฟาร์มด้วยนิดหน่อยได้ป่าวะเฮ้ยได้นี่หว่าโอ้ยหินที่นี่หินโลกสองคือบอกได้เลยว่ามันแข็งกว่าโลกหนึ่งอะนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นหินที่ดีกว่าถ้ามันแข็งกว่า ผมผมมาฟาร์มด้วยเลยแล้วกันนะกับตันโลวันนะรอผมก่อนนะเผอิญว่ามันต้องใช้เวลานะตรงนี้ขออนุญาตเลยอุ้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 ยเฮ้ยโครงกระดูกไปแล้วในระหว่างที่ทำโครงกระดูกใช่ไหมแล้วเราก็ฟึบฟึบปึ้ง ปึ้งปึ้งเออเออไอเวนเอ้ยข้างในโครงกระดูกลืมเลย ได้มาละไข่มังกรคือตัวอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกไข่มังกร <laughs> นี่ อี พี นี้มันจะซีซัวหน่อยนะครับเอ้ยเมื่อกี้โครงกระดูกมาแล้วนี่เกิดแล้วเหรอสตัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ แล้วเราสลับเป็นดาบก่อนเราจะได้เอาความไวไงอุ้ยเวลหกเฮีย อุ้ยอุ้ยอุ้ยชุบชุบชุบอู้ชุบปุ๊บปุ๊บไอ้เฮียเลือดจะหมดไอ้ตัดเอออาวุธกูแม่งไม่เหมาะกับโลกนี้จริงๆอุ้ยตายพร้อมกันเดือดร้อนสุดๆมาแล้วแล้วหาตัวที่เวลน้อยๆโอ้โหเวลเยอะแมวถ้าเวลเยอะนะอยู่ตรงนี้มากๆไม่ดีผมแม่งก็ทุบตรงนี้แม่งเลยไอ้หินพวกนี้ไปถ้าเกิดผมเอาไป craft ของดีมันก็จะดีขึ้นเปล่าวะเราควรฟาร์มเงินด้วยฟาร์มเงินยังไงวะเกมนี้ผมไม่รู้เลยเว้ยเชื่อผมอยากได้ดาบดีๆว่ะเอามาจากไหนวะเวลเก้าลืมลืมดูเวลถ้ามันเวลเก้าผมตีไม่เข้านะครับเวลอะไรเวลอะไรเวลอะไรอาวุธมันใส่สองมือได้นะผมตีด้วยค้อนแล้วผมก็ตีตีตีต่อนี้เอาโอ้ถือขวานตัวโหดแน่เลยไม่เข้าไปยุ่งดีกว่านะข้างในนั้นอ่ะผมดันไปรับ quest ส้นตีนอะไรมาไม่รู้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหรถรถดังอย่างเงี้ยไอ้ซาดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาโดนตัวกูนะ เวลสองแน่นอนถือถือดาบเอาเวลสาม ถ้าเวลสามพอจัดการได้อยู่ เฮ้ย ผมต้อง craft อาวุธใหม่วะ เอาที่แบบ เนื้อเหล็กดีกว่านี้ใช่ไหม แต่ยังเป็นยังคงความเป็นคาตานะอยู่อะไรอย่างงี้ป่ะเออเออ หรือว่าดาบยาวก็ได้อะผมไม่มี อะไรอยู่แล้ว โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตีไม่ได้ละ อุ้ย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  ตรงนั้นอันตรายแล้วนะครับ เอาไอ้เหี้ยเวลหนึ่งไอ้สัตว์ เอาดิเหี้ย quest เสร็จแล้วด้วยได้แล้ว เอาดิ มึง มึงมา มึงมามึงมา บอกให้มึงมาเลยมามามึงมาดิครบละเดี๋ยวไปหากัปตันฮุกก่อนมึงไม่ไปจัดการเองว่าให้พวกกูไปเนี่ยฮะตลกนะพวกมึงเนี่ยอะไร เรียบร้อยอ่ะผมทำหน้าที่เรียบร้อยอ่ะของนะให้เงินกูมาเลยเดี๋ยวนี้ สามล้าน โคตรเสี่ยงเลย ฮะและซากดาบห้า โอ้โห เอ้ยใช่อันนี้ปะล่ะโครงกระ โจรโครงกระดูกโอเคใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเวลเก้าลืมดูนึกว่าเวลหนึ่งไอ้เชี่ย อ้ว เฮ้ยกูต้องตายอีกกี่รอบเนี่ยเฮ้ยวันแล้วมั้งกู ไอ้เหี้ยกัปตันฮุกไอ้สัตว์ไม่ไม่เข้ามาจัดการเองไอ้เหี้ยนั่งท่าเท่เลย มึงดูเท่กว่ากูอีกอะ เอางี้เดี๋ยวกูไปฟาร์มมาเดี๋ยวกูไป craft แม่งเลยลงไป craft ก่อน น่าจะเร็วกว่าคอนซึ่งผมต้องเอาไม่งั้นไม่ไม่ work นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟวีของน้องผมนะครับไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟรวมนะก็จะเห็นว่าไม่มีใครเลยนะครับ อ่ะถุงมือได้ตามอย่างที่หวัง ตรงนี้แหละลุ้น โอ้สมบูรณ์ทุกอย่างสบาย ได้ของดีละ เลิศเลยปะน่ะ ดีเลิศ เอาละ โอ้โหดีโอ ดีโอคอนแน่นอนที่มีอยู่นะครับ เพราะว่า มันถูกตีมาอย่างดีแล้วไงล่ะ อย่างน้อยก็ดีกว่าคาตานะที่ผมเคยได้มาเมื่อกี้ก็แล้วกัน ขออนุญาต ใส่จีมาแล้ว เฮ้ยกูมาแล้วกับ พลังหมัด กูนี่แม่ง โหดจริงๆ มาเด้ มาเด้ มึงทำอะไรกูไว้เหรอ มึงเหรอ เมื่อกี้มึงใช่ไหม พวกมึงใช่ไหมที่ทำกูไว้อะกูแค้นกูแค้นเนี่ยกูแค้น เฮ้ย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  มันเอากูมันเอากูแล้ว มันเอามันเอาคืนมันเอาคืนเฮ้อ เฮ้อ สนุกจริงๆเลยข้าพวกมึงเนี่ยพวก skeleton หน้าโง่ ว้า มึงเหรอสัตว์ หืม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  อืม เอาจิ้มกูเหรอเฮ้ย เฮ้ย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 เลือดจะหมดเลือดจะหมด อืม อ่าขออนุญาตแอคทีหนึ่งนะครับ เวลสิบห้าแล้วทำไปทำมานะครับ เวลเก้าโอเคเลือดผมน้อยไปหน่อยหนึ่งมั้งสำหรับเวลเก้าจะแคร์ทำไมอ่ะเมื่อกี้มึงโอ้มึงใส่กูยับเลยเมื่อกี้ กำจัดโครงกระดูกขวานเหรออยู่ข้างในผมเห็นละเดี๋ยวจะไปลองดูว่าจะกำจัดได้ไหมนะปะเดี๋ยวผมจะเข้าไป ตีกับไอ้ตัวนั้นสักหน่อยดีกว่าเนาะ มันจะทำได้ป่าวะ อี พี นี้จะพอป่าวะ เราจะต้องฟาร์มแล้วก็ตัดแล้ว ถ้า stun อ่าถ้า stun ได้ก็ดี อ๋อมันก็เลือกได้นี่หว่าว่าเอาเวลน้อยเวลเยอะนะ เราก็เอาเวลน้อยๆเอา เหี้ยตีไม่ได้ด้วย ตัวเล็กๆอย่างนั้น โอ้ย เอาโจรโครงกระดูกนี่ อืม มาทำอะไรอยู่แถวนี้ล่ะพี่ หวาน ขวาน เจี๊ย กูสตันไอ้ซาด โคตรเชี่ยเลย เจอกู หรือว่าข้างในนั้นมีค้อนมีขวานวะ ในรูซ้ายอ่ะเราลองไปรูซ้ายดูไหม ต้องมีดิขวานแบบระดับแบบกี้ๆอะไรเงี้ยมีเปล่า เอ้ยเหมือนเราเจอนี่ตรงนี้ไง นี่ไง มันก็ไม่กี้นี่หว่าเฮีย โอ้โห ไอสัตว์ลุมกูเลย ช่วยตีขวานหน่อยดีตัวขวานมันตีแรง ตัวขวาน เนี่ย เออ นี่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  เออ ตัวเดียวตัวเดียว เอาเฮ้ยไม่ใช่นี่นี่ขวานอยู่ไหนอะ ขวานขวาน นู่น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  มาแล้วผมได้คนช่วยแล้ว เออ เฮ้ย ผมต้องหาดาบดีๆหรือไม่ก็อาวุธดีๆแบบ เร็วๆแรงๆอะไรเงี้ยเนาะแต่ผมว่าผมชอบหมัดนะส่วนตัว เราเปลี่ยนวัสดุแล้วมันจะทำให้เราตีแรงขึ้นไหมอาจจะผมถามทุกคนไว้อะ ถ้ามันทำได้ผมจะได้ไปทำไง นั่นไม่ใช่อะไร ให้กูมาทำอะไรเนี่ยเอาเวลสิบหกแล้ววะ ตอนนี้ผมมีเงินหกพันนะครับไอ้ขวานที่สำหรับแบบทุบแบบของดีเนี่ยมันต้อง หมื่นหนึ่งนะโลกสองเนี่ยผมต้องฟาร์มเงินก่อนก่อนอื่นอะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันฟาร์มเงินเงินยังไงไอ้เกมเนี่ย คือหลักสูตรของผมที่ผมทำมานะก็คือผมเอาไปขายของเอาไปขายโอ้โหแม่งเวลร้อยแปดสิบแล้วน้องผมอะ เฮ้ยเล่นแป๊บเดียว กู อ่ะเราไปหาไอ้กัปตันโลวันดีกว่านะครับอืม กัปตันวาโลของผมอะ แม่งเอ้ย เอออัดอยู่คิดว่าไม่อัดไอเวน มา กัปตันวาโล กูมันทำได้แล้วไอ้น้องเดี๋ยวไว้ อี พี หน้าแล้วกัน อี พี หน้าจะมาทำอันนี้แล้วกันนะโอ้ย อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนไม่ไหวแล้วนะครับเมื่อยแล้วเออใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมนะใครมีอะไรแนะนำข้างล่างเม้นได้เลยเม้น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 ไปนะครับโอเคไปละทุกคนไว้เจอกันบ๊ายบาย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's